สองอัน
อ่า
อ่าโอ้แขนคักตั้งแต่ต่องวดก็ให้ไว้อันเดียวคือแปดเก้า
อืม อ่ะ
ครับ
แปดเก้างวดก่อนหน้านั้นก็ห้าแปดเนาะ
อ่า ครับผม
ห้าแปด
ก่อนงวดก่อนผมก็หาแปดแขนแขน
อืม
อ่างวดที่แล้วก็ ให้มาแปดเก้าไว้แล้ว
อ่ะ
อ่าว่าปูเพิ่นเอา ปูใหญ่เพิ่นเอาไม่เท่ามาให้
อ่ะ
ก็เลยเอามาใส่อีก
โอ
อ่าโอ้ว่ามันสี่เจ็ดบ่สั่นว่า
้ อ่ะ
ต่อให้อีกคือแปดเก้าเจ็ด
โอ้
เข้าสามตัวตด
อื
ไม่สองเท่าสองอันมวยมันที่เป็นยังคันบนเป็นเจ็ดเจ็ดว่าสั่นปูว่า
ม อ่ะ
นะครับเนาะเข้าตรงตรง เจ็ดเจ็ดกับแปดเก้าเจ็ดครับ เอฟ
อ
ซี ครับผมื
ม
อ่า อ่าบาทนี้เออฝันจังได้ก็ปูว่ามันเอาไม่เท่ามาให้ปูนเอามาให้นี่ไหมื
เจ็ดเจ็ดกับแปดเก้าเจ็ดดิ อ ม
อืม
ที่ปวดแถวเตี้ย
เออคือปวดคือแม่นคักแม่นเนี่ยแท้
เพิ่นยกไม้กันเท่าให้เบิ่งเพิ่นว่า
อ่ะ
นี่ได้ไม้กันเท่าสองอันแล้วได้เพิ่นว่า
โอ
เอ้ อก็เลยว่าโอ้ย มันสิล้มทับตายแล้วอีพ่อว่าซั่น
อ่า
เว้าหยอกเพิ่นนะ
เออ
อ่าอ่า
ถืออันเดียวก็พอแล้วเลี้ยวบางคนน่ะมันสิไปไสบ่รอดแล้วก็เลยว่า
โอ้หนักไม่เท่านี้เตี้ย
โอ้ยเพิ่นก็ยังซี่ขึ้นในเบิ่งสองอันพี่
เออ
หัวมันคือเพิ่นยาหนังเนาะ
โอ้
แต่มึงเจ้าก็เขียนตัว
ครับ
เป็นเจ็ดนะ
ครับ
อืม
โอ้มาเก็บ
แต่ว่ามันสองอันเนาะ
อ่า
มันเป็นสองอันก็ไปตีเจ็ดเจ็ดแล้ว
โอ้
โอ้ คือว่าไปคืนลอตเตอรี่แล้วเราบอกปู
ฮะ
ขึ้นแล้วแล้ว
คืนเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
บาดโถพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่า โอ้รับเงินเป๊ะๆแล้วพี่น้อง
เออนับเงินงวดก้อนนี่ก็ห้าแปดนับเป๊ะๆงวดนี่ก็เจ็ดเจ็ดนับเป๊ะๆอีก
เออ อ่า บาดตัว
โอ้
ปวดแล้วปวดแล้วพี่น้องเอ้ย
มา แข่งแต่ละครับเอฟ ซี ครับผม
อืม อื
วันนี้มุเจ้าแล่นเข้ามาน่ะเพิ่นบอกว่า
ม ฮะ
อัน อันอยากได้เลขอันให้เขาเอารถนี่รถของเขาคนคนละคันน่ะ ผสมกันเอารถเพิ่นว่า
หืม
ฮะ
ปู่เพิ่นเอา
รถสองคันเนี่ยให้ผสมกันเอาห่วย
เออให้ผสมกันเอา
โอ้โธ่ผสมกันตั้งไหนเนาะบานนี่
เออ
จากแล้วบ่รู้คือกันเด้เพิ่นว่าให้ผสมมันเอาเด้อเพิ่น
โอ
อยู่ในหันแล้วหาบอกใหญ่หยังเพิ่นว่าจังซี่
้ อื
โอ
ม
้
เพิ่นนั่งอยู่นี่แล้วเพิ่นบอก
อ
เออ
แล้ว
ืม
มันสุนแล้ว
อืม
ไปบอกเขาเป็นตัวลายเพิ่นว่า
โอ้
อืม
น่ะ รถสองคันน่ะให้เขาผสมมารถเพิ่นว่า
โอ้มันคือมีหลายเห็นละปูรถสองคัน
อืม
ไม่จังแล้ว
รถสองคันมันมีแปดตัวพอดี
เป็ดตัวอยู่ในหันตัว
เออ
มันก็อยู่ในหันตัว
เอ
มันว่าให้ผสมเอาเนาะ
อ โอ
อ่า
้
ข้อยก็บ่ฮู้คือกันนี่มันว่าผสมแนวใด
เออ
โอ้เขามาเพิ่นต่ำตึงเลยแม่นบ่ปู
ก็ได้ แม่น
อืม
เพราะว่าเพิ่นบ่ให้อยู่นี่เนาะเพิ่นไปหาเฮ็ดแม่ยามเด้อบัดนี้
อื
โอ
แต่นี่ต้องไป้ไปเอาอยู่พุ่นลา
ม
งั้นค่อยบอกค่อยก็บอกอีกนะถ้าไปยามเพิ่นแม่ยามก็สิไปหาอ๋อแม่ยามจะโทร้หาเพิ่นซะก่อน
โอ ครับผม อืม
เวลาสิมาก็โทรหาเพิ่นอยู่บ่ก็อยู่จะไปหาจังซี่นะ
อืม เออ
อืม
เพราะว่าเพิ่นบ่ให้เขามานี่เพิ่นว่า
อืม
แต่ผมบ่เท่าไกลนี่เขาว่า
เออ
เพิ่นว่า ปู่ย่าเพิ่นบ่ให้วุ่นวาย
โอ้อืม
เป็นจังซั่น
ครับ
เสื่อนไม่จำเพิ่น
โอ้ให้แม่จำเป็นผู้บอก อืม
แม่ยามละเป็นผู้บอก
ครับผมอืม อ่าเลขนี่อยู่น้ำแม่ย่ามเรียบร้อยแล้ว
อยู่นำแม่ยามมันแล้ว
โอ้ครับผม
อื ม
งวดที่แล้วดังเปี้ยงครับ เอฟ ซี ครับผมอืม
อ่า โอ
นะครับเนาะ
้
ท่านท่านแม่ยามถือก็ถือเบิดบ่เฮือนหล่นล่ะ
เออ
อืม
ว่าว่าถือว่ากลับ
ครับผมซื้อกับพวกครับบัดนี้โอ
เจ็ดนี่ แม่ยาม
้
น่ะ
โอ้ยสิเรียกจังได๋
เออ
ซื้อสองตัวซื้อบ่กลับอันนี้แหม่
อ่า
เออ
เขาน่ะติงวดที่ผ่านมา
เนี่ยงวดที่ผ่านมานี่
โอ้โหเอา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 มาโซ่เนี่ยเว้ย
เอาเอาครับเอฟ ซีผมอ่าโซ่โซ่บัดนี้โซ่ให้แล้ว
โอ
ครับ
้
อ่ะงวดที่ผ่านมาเลยครับเด้อ
อ่า
อ่าเห็นว่า
อืม
สามตัวโต๊ด
อ่ะ
สองตัวล่างครับกลับไปกลับมากับที่ถือข้อตรงผู้หลักผู้บงคนนะครับเนาะ
โอ้โทษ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  อ่า
อ่า
อ้าว
อืม
ผู้สลับเตี้ย
ครับผมผมสลับเป็นคือข้อตรงตรงพละ
อ่า
อืม
อ่าอันนี้งวดที่ผ่านมาของปู่สายเหนือครับพี่ชีผม
อืม
ฟ้าเอามาทันตัว
น่ะ
อืม
โอ
ก็แน่นอนแล้วก็มี
้
เพราะว่า เอฟ ซี กับบ่ใครเบิ่งหลายดิ
อ่า
เอฟ ซี กับสิบ่ใครเห็นดอก
ก็เลยบ่เห็นเตี้ยบ่พากันเบิ่งเตี้ย
เออก็เลยบ่เห็นเออบ่พากันเบิ่ง นี่ละมองไหนสิออกมองไหนสิแม่นบ่พากันเบิ่งดอก
อ่า อ่า
อืมไปแห่แห่เบิ่งแต่ มองมันสิบ่ออก
เออ อ่า
เออ
โอ้แปดเก้าเจ็ด
แม่น
เออ
สามตัวสลับเตี้ย
แม่นเออ
อืม
โอ้
สลับไปสลับเพราะว่าที่แรกคนไทยไว้แปดเก้าเด้แปดเก้านี่คนที่เห็นหลาย
อ่า
อ่
อยู่
อ่า
า
เออแต่วันนี้ปู่ว่าเพิ่นได้อันไม้กันเท่ามาให้อันนึงที่แรกขนาด
อ่า อืม
เพิ่นก็ว่า มันสิบ่แปดเก้าเจ็ดบ่ว่าซั่น
โอ้
เอออันนี้
อ้าว
แล้วก็ วันนี้ว่าถือมาอีกอันนึงเป็นสองอัน
อ่า
ก็เลยว่ามีเจ็ดเจ็ดสั่นแล้วบาทนี่
อืม
เออ
ไม่เท่าสองอันเตี้ย
เออไม่เท่าสองอันนะอืม
ออกล่างซื้อละ
เออออกทั้งได้ทั้งบนทั้งล่าง
อ่า อืม อืม
อืมอืมเอาครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาเด้อครับเด้อ
งวดนี้เพิ่นว่าจังไดกับปู่ผู้กันเพิ่นว่าสิบหกตุลาเพิ่นว่าจังไดปู่
เข้า
เอาเพิ่นก็ยังเว้าอยู่นี่
ฮะ
ยังเว้าให้ฟังเลยเมื่อกี้
เอา
คือยังว่ารถสองคันให้เขาผสมเอารถเพิ่นว่า
เอา ให้ผสมเอาเลย
อืม
หัว
<laughs> ผสมเอาละ
อ๋อมันมีอย่างละหาหาเก้าแล้วตรงกันเนาะหั่น
เออ มีหาเก้าตรงกัน
หาเก้าหาหก
เออหาเก้าหาหกคนแล้วเอาหัวขึ้นหัวลง
เนาะ
มันก็มีเท่านั้นตัว
อืม
อ่า
มันบอกไกลจากตัวเก่ามันดอกนะ
โอ
มัน้อยู่ในหันที่เก่ามันแล้ว
อ๋อ ที่ตรงกันก็คือหาเก้าพี่น้อง
ครับอืม
เพราะว่าขั้นหนึ่งเก้าห้าแปดสี่
ครับ
อีกขั้นหนึ่ง ห้าศูนย์เก้าหก
เออ
นั่นละท้ายอันนั้นละออกยูทูบโหลดสองคันนั่นน่ะ
อืม
มีก็มีอยู่นี่บ่มีอยู่นี่ก็บ่ต้องซื้อว่าสิละ
โอ
น่ะ
จบ
้
เพราะว่าให้ผสมกันเอาเลยแม่นบ่อยู่หัน
เออผสมกันเลย สองคันไหนผสมมาเลย
หาเก้า หาเก้าหกนี่บอกปูมันมีตัวเดียวกัน
ก็บ่แจ้งแล้วก็เมืองเอาแล้วเนาะ
อืม
แล้วแต่สิผสมประสานเอาแล้วเนาะ
อ้าวปูหลุดออกมาแล้วครับพี่ปูผสมกันอยู่ในหันเอาตัวมันคือกันใส่ว่าสันว่านะครับเนาะ
อืม
เอาตัวที่มัน
วันนี้ไกลกันดอกลีกันนะ
อื
ไอ้ยาละเฮ้ยนั่นล่ะ
ม
นี่ที่เป็น ห้าแปดหกนี่บอก
อ่ะ
อืม
ห้าแปดเก้าห้าแปดหกพี่เจ้
เออเออ
เอามันตรงกันเด้พี่น้อง
เอามันตรงกันเนี่ย
อ่า
อืม
อืม
เอาเลขตรงกันใส่เนาะ
อ่า ตรงคักๆก็คือหาเก้าได้ไป
แมน
เนาะ
อืม
อืม
เอาก็เป็นหาหาเก้าหกเนาะ
อืม
อืม เม็ดเดียวไปก่อน แล้วค่อยทำมาฟัง
โอ้เรียนเขาว่าเพิ่น สู้เลยติปู
แม่น เพิ่นบ่ให้เอาอยู่นี่ต่อไป
อื
ของซูนมันว่าให้เขาผสมมาโลดว่าซั่น
ม อืม
ผสมเนี่ยไหนแล้วข่อยก็บ่จักคือกัน
<laughs>
เนาะ
อืม
เรียกแต่พิจารณาเอาละ
เออ
อืม
แกสั่งก็ทายเอาคู่ขั้นคู่ขั้นแล้วออกอยู่หั่นละ
อื
โอ
ม้
เรียนนั่น
ตายทุกขั้นมันก็ลายโพดแล้วแปด
เออ
น่า
ตัว
มันแปดตัวก็แปดตัว
เออ
บ่
เรียกแต่พอได้สิมากกันเนาะ
เออ
อืมเฮาบ่จักว่าตัวใดเนาะ
เออ
น่า
เอาเบื้องต้นเราไปก่อนครับพี่ผมเลขที่เหมือนกันสองคันนะครับเนาะ
อืม อ่าคล้ายกัน
อ่าค่ายกันเลย บ่ค่ายกันละตรงเป๊ะเลยละหาเก้าเก้าหา
อืม อืม
เอาหัวขึ้นหัวลงก็หาหกหกหาคือเขา
น่า
หาเก้าเก้าหาหกหกหา
อืม
นะครับเนาะเอาตัวตรงกันนี่แหละไปก่อนครับ เอฟซี
อืม
ครับผม
อ่า
มันมีขนาดนี้
อืม
ในหลักมันก็มี
อืม นะ พี่น้องเอ้ย นี่แหละตัวตรงกันเลยแหละเอาง่ายๆอืม
เออมันตรงกันให้ผสมกันอยู่หันแล้วท่าน
อืมไปสมกันอยู่หั่นแล้ว
ก็เอาตัวมันตรงนี่ละมาใส่แล้วเนาะอืม
อืม อืม
ตรงตัวเด็กเอาตัวนั้นแหละ
อ่า
ห้าเก้าหกว่ะ
หาเก้าหกเนี่ยมันตรงกัน
ตัวตัวมันตรงกันเนาะ
แม่นบ่ล่ะปู
อืม
ฮะ
มันคือว่าล่ะปู
มาจากแล้ว เมื่ออันทผสมกันเนาะ
เออ นี่ว่าปูมักตัวใดพิเศษเนี่ย
อืม อืม
มักตัวใดอยู่ในหัน
อ่า
พิเศษไปด้วยครับ เอฟ ซี ครับผม
อ่า อ่าตัวมันตรงกันพี่น้อง
เออ
แล้วมีเพิ่มบ่ปูหรือว่ามีตัวใดบ่สิมาแรงบ่
เออ เอา
แล้วเห็น ตัวนี้นั่น ไอ้เลขหกนี่คันมันเป็นหนึ่งก็ได้นะคันมันเลขหนึ่งตัวนี้นะ
เออ
มันจะเป็นเก้าหนึ่งทันทีเลยเลย
โอ้เก้าหนึ่งที่ปู
หือ
มันเป็นเป็นเลขล่างเลยดิ
เออ
อันใดก็ปู
เก้าหนึ่ง
อืม
ฮะ
เนี่ยตัวเดียว
อันใดก็ปูเลขราง
เก้าหนึ่งนี่
โอ้โธ่
อืมโอ้
ตัวนี้นะสงสัยเลขหกนี่
เออ
เลขหกประมาณมันจะเป็นเลขหนึ่งก่อน
เออ
โอ
ครับอืม้เอา
นะ มือเจ้าผสมมาถือกันนะ
โอ
ผสมมาถือ้ตี
อืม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 
โอ้
คันมันถือมันต้องเป็นนั่นนี่เนี่ย
เออ
อ่ะ
ต้องพิจารณาพร้อมเนี่ยตัว
ครับผม
อื
นี้เนาะ
อืม
ม
ถ้ามันว่าแต่มันถ้ามาตรงๆนี่ก็โอเคถ้ามันมาตัวนี้มันก็
อ่ะ
เออ
ล่างกันที่เรือ
โอ
มันมัน้ก็ต่อกันที่ตัวนี้คือเขาแล้ว
ครับผมครับอืมอ่ามีเก้าหนึ่งบัตรมีหกหนึ่งนะครับเด้อ
อ่า อ่า
อ่าในเบื้องต้นเอาไปแค่นี้ก่อน
มา
ครับผมอืม
นั่นทำนั่น้แล้ว
โอ
อ่า
โอ้เอาพี่
ไปหาแม่ย่ามมึงก็ให้ตัวนี้แล้ว
ครับผม
เอา ห้าเก้าหกสามตัวเลยพี่น้องเด้อตัวมันตรงกัน
ครับ
แต่ว่าปูว่า หลุดปากมาพี่น้อง เก้าหนึ่งลางเพิ่นว่า
อืม
เนาะพี่น้อง เอาพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะสำหรับปู่สายเหนือ
หนึ่งนี่มันใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
หือ
เลขหนึ่ง
โอ้หนึ่งอีกบ่ปู
โอ้หนึ่งมาแรงได้ตีปู
แซงโค้งเลยเลย
อืมมาแรงแซงทางโค้งเลยดิ
โอ้โทษโทษ โอ
สิ้มาติดวัตถุโตก็ได้แถวซึ่งนี่
โอ้ติดเบิดได้เลย
หนึ่ง มันติดติดได้
หนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเก้านี่ตี
แม่น
โอ้
อืม
เอารูดเลยพี่น้องเด้อ
ครับผม
รูดแล้ว
น่า
เอามาติดได้เลยเลย
อ่าหนึ่งห้าหนึ่งหก
เออ อืม
อ่า หนึ่งเก้ามีแล้ว
ครับอืม
อ่า
เอาครับเอาอ่าเบื้องต้นไปก่อนเนาะครับเอฟ
อ่า
ซี ครับผม
อ่าฝากตอน เอฟ ซี ครับผมเนาะปู่สายเหนือครับผมเนาะ
ครับผม
อ่างวดสิบหกตุลาเด้อพี่น้องเด้อยังเฮงปังๆครับผม